เอาไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงเช่นกันประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนละครเนี่ยบอกว่า มันต้องอย่างนี้สิละครไทยมันสุดยอดจริงๆกับละครเรื่องสงครามสมรสค่ะเรื่องนี้นะคุณผู้ชมได้พระเอกนางเอกอย่างคุณแอฟทักษอรโคจรมาเจอกับคุณชาคริตแย้มนามแค่นี้ไม่พอค่ะยังมีดารานักแสดงนะฮะน้องตรีดารานักแสดงช่องวันนะและดาราคุณป้อยปานวาดด้วยแล้วก็มีดารานักแสดงอีกหลากหลายคนเลยคุณผู้ชมที่มาร่วมสะท้อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆในสังคมไทยเรื่องการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีครอบครัวแล้วปัญหาชีวิตหลากหลายปัญหามันก็เกิดขึ้นกฎหมายคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะฮะในปัญหาครอบครัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดทางออกนะนั่นก็คือคนในครอบครัวการพูดคุยกันการหันหน้าเข้ามาหากันรวมไปถึงโซ่ทองของใจอย่างลูกๆเนี่ยก็มีผลกับเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักและเรื่องนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสงครามสมรสทำให้เรารู้ว่าหูคนไทยเขาชอบดูละครแนวที่มันสะท้อนเรื่องราวชีวิตแบบนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคุณผู้ชมที่เรียกว่าสุดท้ายแล้วจบกันที่การฟ้องร้องฟ้องหย่ากันเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการฟ้องชู้ด้วยนะละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมกวาดเรตติ้งให้กับช่องวันสามสิบเอ็ดแบบถล่มทลายเลยทีเดียวอย่างในทั่วประเทศนะคุณผู้ชมเรตติ้งทะยานไป ห้าจุดเจ็ด นะฮะแตะเลขหกเลขเจ็ดกันไปนะรวมไปถึงค่ะในกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมยอดคนดูเนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณหกกว่าก็ถือว่าเยอะมากๆและคนดูทีวีทั้งหมดนะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านถือว่าเยอะมากนะคุณผู้ชมและในแพลตฟอร์มออนไลน์อีกนะฮะโซเชียลออนไลน์เนี่ยเขามีการวัดผลการเช็คเรตติ้งกันได้ยอดวิวยอดคนดูอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านคนค่ะคุณผู้ชมหรือว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านวิวเนี่ยแหละยอดคนดูสดอยู่ที่ หกแสน ครั้ง หกแสน คนนะคุณผู้ชมก็ถือว่าละครเรื่องนี้สงครามสมรสค่ะกำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวรวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยนะฮะให้กำลังใจลูกน้อยค่ะอย่างคุณน้องปนดนะคะกับน้องเพลินค่ะรับบทโดยน้องเจ้าคุณค่ะแล้วก็น้องมะลิลูกสาวของพ่อปอทฤษฎีเนี่ยแหละคุณผู้ชมเรียกว่ามาเรียกน้ำตาให้กับแฟนละครได้เป็นอย่างดีเลยตอนนี้นะฮะน้องเจ้าคุณกับน้องมะลิเนี่ยโอ้ก็โด่งดังกันไปเลยละครเรื่องนี้จะจบอย่างไรและละครเรื่องนี้จะเข้มข้นกวาดเรตติ้งตอนจบไปอย่างไรบ้างอ่ะติดตามเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสงครามสมรสทางช่องวันสามสิบเอ็ดเชื่อแน่ว่าละครเรื่องนี้จะอยู่ในใจของใครหลายๆคนแล้วมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาชีวิตที่มันเกิดขึ้นปัญหาครอบครัวนะไม่ว่าจะคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่กำลังจะแต่งงานก็ดูไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับชีวิตของเราแล้วกันค่ะคุณผู้ชม